อื้อหือ โอ้ยพี่น้อง อื้อหือ ฝนตกทุกมื้อเลยพี่น้อง โอ้ ดูพี่น้อง บักขามน้อยครับกินกับแจ่ว นี่ แจ่วข้นๆเลยครับ แจ่วพริกป่นปลาร้าแล้วก็ใส่หอมแดงหน่อยตัดด้วยน้ำตาลนะครับ อ่ะสวัสดีครับทุกคนนะครับจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวมาพี่น้อง มีน่าสมแขวมาฝากพี่ต้นน้องอีกแล้ว นี่ สองหน่วยเลย มา ของมัก อือโอ้ยพี่น้อง อืม ปลานัวนัว ปลาปากก็ดี ของเปรี้ยว กินได้ทุกมื้อ <laughs> ลูกอ้วนมากพี่น้อง ช่วงนี้มะขามหน่อยหลายอืมหอมแดง อืม เขาลังเขียว บรรยากาศดีๆ แซ่บแห้ง อืม ตำใส่ปูหน่อยครับ มาพี่น้อง อืม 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 พี่น้อง สะใจ โคเล่เลย โอ้โห หน่วยใหญ่เลย ได้ผักป่าแย่งมากินกับคัก อ่ะพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ มาฝากพี่ตอนน้องนะครับ เอาแซ่บ <laughs> แซ่บสำหรับผู้มักของส้มของเปรี้ยวนะครับเนาะ มะขามน้อยกับน้ำปลาร้านัวๆ น้ำปลาร้าก็ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว ผงนัวรสดี อ่ะ แล้วก็หั่นหอมแดงใส่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นให้ดีใส่ปากกระดีครับปากกระดีน้อยๆฮะตัวน้อยมาใส่มาคุยใส่ แซ่บแห้งแล้วก็หาผักป่าแห้งหอมๆมาใส่ แซ่บอืม มื้อนี้ก็มาฝากพี่ต้นน้องครับสำหรับผู้ใดมักเปรี้ยวนะครับสำหรับลุงอ้วนมักเปรี้ยวอยู่แล้วโดยธรรมชาติเอาไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อใหม่ครับผมสวัสดีครับ ปูนปูน